ไอศกรีม Lollipop.
เดอะ หมูไปยัง
กินขนมจีนยังไงอะเกลเอ้ย ขนมจีนอะ อ้ายหัวตก <laughs> กินขนมจีนยังไงอะคนสวย เซ็กซี่เกินไปปะ เกล เกลระวังอย่าเคยยังไง
ไม่ใช่ อันนั้นของพลอย น้องซื้อให้พลอย แต่ว่าอันนี้ของเกลน้องซื้ออันนี้ให้เกล อุ้ยมียัง มีอีกตัวหนึ่งนะ
ไหนอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะฮึบ โอ้ยมียังอ่ะ เกลขอบคุณน้องยัง ขอบคุณค่ะ
ไหนน้องออนน่ามาดูซิใส่ตายเหรอ ไหนอะ น้อง
ใช่ไหมน้องไปดูในกระจกสิว่าใช่ต่ายปะน้องไปส่องกระจกดูสิ
อุ๊ยใช่ด้วย ใช่จริงด้วย เห็นเป้า
ใช่ไหม
เห็นเป้าเอออยู่ตรงไหนไหนหนูจิ้มซิ
ต่ายน้องอยู่ไหน
เอออันไหนหนูมาจิ้มวุ้นซิวุ้นต่ายอยู่ไหนวุ้นต่ายอะ นี่บนโต๊ะนี่ น้องมาบนโต๊ะนี่
ไหนอ่ะ
นี่ไงบนโต๊ะนี่ไง
เนี่ยเดี๋ยวคุณแม่ให้ดู
อ่ะ ใช่ไหม
ต่ายป่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงน้องดูดิใช่ไหม
ไหนย่อยไหม
ได้กินอยู่ เนี่ย
มาคอขาดแล้วก็ตายอ่ะ
อร่อยไหมตกลง
อะไรน้อง ช้อนไหม
เอาใหม่